กลิ่นฟางนางลืม
ฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่ก็
ทหารอากาศขาดรัก
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรู้ใครลามแล้วเป็นไม่ได้ ทหารอากาศ
ดาวฟุ้งแสงขอไหว้ เสกศักดิ์ ภู่กันทอง มีชื่อจริงว่าเสน่ห์จันทอง มีชื่อเล่นว่าแดง เป็นชาวตำบลไผ่ดำพัฒนาอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เขาเกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2488 ก่อนที่เขาจะมาเป็นนักร้องดัง เขาเคยบวชเรียนมาตั้งแต่เด็ก เขาจึงชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายโดยไม่ยึดติด โดยเมื่อเขาเรียนจบชั้นป.4 เขาก็ไปบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เขาบวชเป็นสามเณรได้5 ปีเป็นพระอีก3 ปี รวมเป็น8 ปี และได้ศึกษาธรรมะจนจบนักธรรมเอก ในระหว่างที่เขาบวชอยู่นั้นเขาก็ได้เป็นนักเทศน์นักแหล่ที่ถูกอกถูกใจญาติโยมพอสมควร เนื่องจากเสียงเขาดีมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ ในช่วงปีพ.ศ. 2518 ถึงพ.ศ. 2519 คือช่วงนาทีทองของชีวิตของเขา เขามีชื่อเสียงดังกระชอนเขามีชื่อเสียงดังระเบิดเถิดเทิง เพราะเขามีเพลงดังมากๆติดๆกันถึง3เพลงรวด เช่นเพลงโสภาใจดำ
พาเพียงร่างแต่ใจนางกลับไม่โต พี ด้วยตัวอย่างนี้โตพี่ไม่เหมือนใบหน้า
ขันหมากเศรษฐี
จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเจ็บไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมาแย่ง แฟน
ทหารอากาศขาดรัก
ทหารอากาศองอาจขนองปกป้องฟ้าไทยไตรรงค์พื้นใหญ่เทิดไว้สูงล้น
และมีหลายคนหลายท่าน ได้เคยแนะนำให้เขาตั้งวงดนตรีขึ้นเพื่อให้เขาเป็นหัวหน้าวงเอง แต่เขาก็ปฏิเสธไปด้วยความถ่อมเนื้อถ่อมตนของเขา เขาบอกว่า เพลงดังยังมีน้อยกลัวไม่มีอะไรไปร้องให้แฟนเพลงฟัง แต่พอเวลาผ่านพ้นไปสัก 2-3 ปี ความดังของเขาก็เริ่มลดน้อยถอยลง ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเสื่อมความนิยมลง ชีวิตในช่วงนั้นเขาต้องตระเวนร้องเพลงกับวงลูกทุ่งดังๆรวมทั้งวงจีรพันธ์วีรพงษ์และสอนชัยเมฆวิเชียร รวมทั้งรับงานรับเชิญทั่วไปด้วย ผลงานเพลงดังของเขา ทหารอากาศขาดรัก
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครรู้ใครลามแล้วเป็นไม่ได้
ขันหมากเศรษฐี
จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเจ็บไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมาแย่งแฟน
โสภาใจดำ
โสภาเพียงร่างแต่ใจนางกลับไม่โต พี สวยอย่างนี้ โตพี่ไม่เหมือนใบหน้า
ไม่ตายจะกลับมาแต่ง
จะแต่งปีนี้ไม่ได้หรอกน้องขอร้องสักหน่อย อดใจทนคอยพี่หน่อยได้ไหม
กลิ่นฟางนางลืม
ฟังน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจได้ลงคอ แม่บัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่ก็เปรียบแจกันหนึ่งวานก็พอ มันนอไม่ทันข้าม
ปัตตานีที่รัก
โอ้ปัตตานีถิ่นนี้ศรีวิไล เป็นแผ่นดินไทยที่สดใสงดงามมวลเพื่อนพ้องพี่น้องอิสลาม
ข่าวเศร้าข่าวช็อก ของวงการลูกทุ่งก็เกิดขึ้น การเสียชีวิตของเขา เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2527 เขาได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่จังหวัดกำแพงเพชร กับเพชรโพธารามมนรักขวัญโพไทย ทำให้เขาและมนรักขวัญโพไทยเสียชีวิตทันทีคาที่ ส่วนเพชรโพธารามและลูกเมียปลอดภัย และวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ญาติและเพื่อนๆในวงการนำศพของนักร้องทั้งสอง มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอัมพวากรุงเทพมหานคร เป็นวันเดียวกันกับวัดยางพรานนก ทำการปนากิจศพของสังทองศรีใสซึ่งเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้ไม่ถึง10 วันด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เช่นกัน ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณเสกศักดิ์ ภู่กันทองนะครับเป็นนักร้องเสียงทองเสียงคุณภาพนะครับผลงานของเขาโด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับผมเองก็ชื่นชอบชื่นชมผลงานของเขานะครับ และก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับวิกิพีเดียขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดาวฟุ้งแสงขอไหว้